มันตัดไปเนาะมันตัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังกันก็ได้นะคะต้องให้ดูไว้นะคะว่า ถ้าเขาทำได้คุณทำได้เนาะตอนนี้นะคะใครที่ดูอาจารย์อยู่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะคะให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะตั้งใจเลยนะคะว่าอาหารช่วยคุณได้แล้วคุณไม่ต้องไปซื้อยาซื้ออาหารเสริมอะไรเลยนะให้แค่นอกจากที่แพทย์ให้คุณนะคะแล้วก็ที่แพทย์สั่งเท่านั้นนอกเหนือจากนี้อาจารย์ไม่แนะนำเลยนะคะให้คุณปรับเรื่องการกินของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับใจของคุณด้วยนะคะเพื่อที่จะช่วยทำให้ไตคุณฟื้นฟูเร็วนะคะตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลพาเข้าไปดูตำรานะคะพอดีเมื่อกี้มันตัดไปเนาะตัดไปค่ะทุกคนตัดไปเดี๋ยวให้ไปดูนะคะให้ไปดูนะคะให้ไปดูว่าเนี่ยนี่ดูข้างนอกนะคะดูข้างนอกมันตัดไปจู่ๆมันก็ตัดไปนะคะจู่ๆมันก็ตัดไปค่ะคุณพี่ เดี๋ยวพามาดูอะไรนะคะ พามาดูอะไรนี่คือมาในในร้านนะคะมาในศูนย์นะคะเมื่อกี้มันตัดไปดูใหม่ก็ได้เนาะนะคะอันนี้ให้ดูนะคะอันนี้นะคะก็เป็นตำราของอาจารย์เปิ้ลนะคะ อันนี้ยังเป็นตำราเล่มเล่มเล่มชุดเดิมอยู่นะคะที่มีเจ็ดเล่มนะคะเป็นตำราเล่มชุดเดิมที่มีอยู่เจ็ดเล่มนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะใครที่มาที่ศูนย์นครราชสีมาเนี่ยสามารถมาซื้อได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีพร้อมนะคะเพียงแต่ว่าเล่มนี้ค่ะอาจารย์เปิ้ลแค่ใช้หน้าปกใหม่นะคะ เล่มนี้อาจารย์เปิ้ลแค่ใช้หน้าปกใหม่นะคะกินอยู่อย่างไรเมื่อไตเสื่อมนะคะแล้วเราไม่ได้ใส่แฟ้มมานะเราทำเป็นรูปเล่มนะคะเราทำเป็นรูปเล่มแล้วนะคะเพื่อที่จะได้พกพาง่ายๆนะคะ อาจารย์ลืมให้ไม่รู้ว่าน้องน้องน้องแฮมเราลืมทำลายน้ำไว้เนาะจริงๆน่าทำไว้เนาะหรือว่าอะไรก็ได้จะได้ไม่เล็ก ไม่รู้เนาะค่อยว่ากัน เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแล้วก็อันนี้เนาะนี่นะคะมีเจ็ดเล่มนะคะมีตำรานะคะ อันนี้เป็นเล่มเดิมๆนะคะเนี่ยนะคะมีเจ็ดเล่มนะคะแล้วก็มี อันนี้นะคะร้อยคำถามนะคะร้อยคำถามตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่จาก สองพันแปดร้อย บาทเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการปรับพฤติกรรมการบริโภคนะคะที่ที่คุณจะได้นำไปใช้ในการดูแลโรคไตนะคะของคุณด้วยอาหารเป็นยานะคะลองเอาไปใช้ดูก็ได้หรือว่าถ้าใครสั่งอาหารของอาจารย์นะคะก็คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยเพราะว่าอาจารย์ดูให้คุณหมดแล้วนะคะนี่ก็ให้ดู ในนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วค่ะมันโหลนตู้ไปหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะคำว่าโหลนตู้หมายความว่าน้องเอาไปแพ็คนะคะก็จะเหลืออยู่แค่นี้ที่หน่อยอยู่ตรงหน้านะคะอยู่ที่นี่หน่อยอยู่แค่ตรงหน้านะคะหมูหยองน้ำพริกปลาทูฟูกรอบนะคะปลาทับทิมสมุนไพรน้ำพริกปลาช่อนนะคะก็เหลืออย่างละนิดละหน่อยนะคะเนี่ย ตู้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วค่ะนะคะทุกคนตู้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะอันนี้ก็ ให้ดูนะคะว่าที่ที่ศูนย์นครราชสีมานี่ก็เป็นศูนย์อาหารโรคไตสำหรับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้มีความสุขไงก็เลยมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะแสงก็สวยด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นในตึกของอาจารย์เปิ้ลนะคะอันนี้นะคะ คนอะไรนะคะทำได้ทุกอย่างนะคะตอนนี้ก็เอาขนส่งนิ่มมาไว้กับตัวเองแล้วนะคะเปิดเป็นสาขาขนส่งนิ่มที่โคราชแล้วนะคะแล้วก็เพราะว่าตอนแรกก็คือจะบริการตัวเองนี่แหละนะคะบริการตัวเองไม่พอเราก็บริการคนใกล้ชิดนะคะใครที่ อยากมาส่งนิ่มแถวนี้ก็มาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นรถนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นะคะเขาก็รถนั้นก็จะเป็นรถควบคุมอุณหภูมินะคะเขาจะอุณหภูมิติดลบนะคะ เพื่อที่จะให้อาหารส่งถึงมือคุณอย่างปลอดภัยเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวพาเดินมาดูข้างในอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูอะไรนะคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ ให้ดูนี่นะคะ ให้ดูนี่นะคะ ให้ดูนี่นะคะปึ๊บนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นขวด test นะคะ จริงๆมันจะต้องเต็มขวดกว่านี้นะคะ ทุกคนใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะนะคะ อันนี้เป็นเอ่อซอสผัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ของอาจารย์นะโคจินะคะ อันนี้คือขวด test นะคะ ไม่ใช่ขวดจริงนะคะ ขวด test ไม่ใช่ขวดจริงนะคะ ให้ดูให้ดูนะคะปึ๊บนี่นะคะ นี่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 ทุกคน นะ จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะ แต่ตอนนี้คือตอนนี้ช่วงนี้กำลังรอนะคะ ช่วงนี้กำลังรอ <laughs> รอคอยนะคะ ช่วงนี้กำลังรอเข้าไปให้ไปตรวจก่อนนะคะ ตรวจให้ชัวร์ๆนะคะ ตรวจให้ชัวร์ๆนะคะ อันนี้เป็นซอสผัดนะคะ ซอสผัดนี่นะคะ จริงๆทำไมจะบอกว่าทำไมอาจารย์เปิ้ลซอสผัดไม่เต็มขวดคือมันเป็นขวด test ค่ะทุกคนนะคะเขาก็ช่างขี้เหนียวทำไมไม่ใส่มามาเต็มๆให้มันดูดีหน่อย พอดีว่าเขาเอาฉลากมาให้อาจารย์เปิ้ลดูเป็นแบบนี้นะคะ ซอสผัดนะคะ ซอสผัดอเนกประสงค์นี่แหละอันเนี้ยนะคะใช้ผัดอะไรก็ได้นะคะ คุณนะคะแล้วโซเดียมต่ำด้วยนะคะนี้นะ รอนะจ๊ะที่รักนะคะ นี่เป็นซอสผัดโคจินะ ของอาจารย์เองนะคะ ของอาจารย์เองนะจ๊ะนี่นะคะ แล้วมีอีกค่ะมีอีก มีอีกนะคะจำได้ไหมว่าเรารออะไรอีกอย่างหนึ่งที่รักเรารออะไรนะคะ นี่ทุกคน นี่นะคะ นี่ทุกคนอวดอวดอวดนะคะ นี่นะคะ อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ย น้ำสลัดไงนะคะ น้ำสลัดค่ะ น้ำสลัด น้ำสลัด ไหม โอ้ <coughs> โห คุณนายนานมากกว่าจะได้ออกอันนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าปรับแล้วปรับอีกนะคะ นี่คือขวดที่จริงๆจะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำสลัดค่ะ ใช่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 เอามายั่ว เอามายั่วนะคะ น้ำสลัดรักไตนะคะ น้ำสลัดรักไตนะคะ โอ้ยสาวๆพวกจะได้ทานข้าวกลางวันกันนะคะ ลูกค้าร้านเสริมสวยเราก็เยอะๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ คนมีความตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็ มีความสุขในทุกอาชีพที่เราทำอ่ะทุกคนนะคะร้องเพลงรอนะคะ อันนี้คือน้ำสลัดใกล้ความจริงเข้ามาแล้วค่ะนะคะ แล้วจะบอกเลยนะคะว่า เวลาที่เปิดตัวเนี่ยนะคะ อาจารย์จะไลฟ์สด แล้วให้โปรกับคนไลฟ์สดก่อนนะคะ อาจารย์จะไลฟ์สดแล้วก็จะให้โปรกับคนไลฟ์สดก่อน แล้วค่อยโพสต์ไง เพราะว่าเวลามาทีเป็นพันๆขวดเนี่ยนะคะ เราจะได้เป็นคนแรกของอาจารย์เลยไงนะคะนี่ก็เนี่ยนะคะ สวยไหมขวดสวยเนาะนะคะ สวยเนาะคุณพี่เนาะพี่ตุ๊กเดี๋ยวให้ดูดีๆนะคะ นี่นะคะ นี่นี่นี่นะคะทำไมจะได้เห็นชัดๆเนี่ยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ ขวดน้ำสลัดค่ะทุกคนนะคะ น้ำสลัดนะคะ อาจารย์ใช้เอ่อเอ่อน้ำเอ่อก็เรียกอะไรนะ เอาเอาเอาภาษาแบบที่เราเข้าใจง่ายๆเนาะก็คือ ให้ให้นะเอ่อในเนี้ยมันมีไฟเบอร์ด้วย นะคะให้ในนี้มีไฟเบอร์ด้วยนะคะมีไฟเบอร์ด้วยแล้วก็ใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ มันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติอะนะคะมันก็จะทำให้พวกเรา สบายใจนะคะกินน้ำสลัดอย่างเดียวมันกระไรอยู่นะคะเอามีไฟเบอร์สักหน่อยนึงนะคะแล้วก็เป็นน้ำสลัดสูตรรักไตที่ถ้าคนไข้โรคไตกินได้ใครก็กินได้อะทุกคนนะคะเอามาอวดเอามาอวดนะคะมันมีไฟเบอร์อยู่ในนี้ด้วยนะคะอาจารย์อาจารย์ให้เอาส่วนผสมเข้าไปใส่ในนี้นะคะซึ่งบริษัทเขาที่เขาทำรับทำให้อ่ะเขาโอเคนะคะเขาบอกว่าเออแปลกดีแต่อาจารย์บอกว่าคือถ้าจะเป็นน้ำสลัดอย่างเดียวอ่ะ มันน้อยไปหน่อยนะคะอาจารย์ก็เลยว่าให้ใส่ให้ใส่ไฟเบอร์เข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้อย่างน้อยเราได้ใยอาหารนะนะคะ มากน้อยเรามีใยอาหารจากการกินแบบนี้เราได้กินจากผักด้วยยิ่งจะช่วยประโยชน์กับเรื่องระบบขับถ่ายหรือระบบการทำงานของหลอดเลือดแล้วก็ลำไส้ของเราด้วยเนาะถ้ามีไฟเบอร์เนาะไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำก็ดีนะทุกคนก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นน้ำสลัดที่ที่แบบที่ที่เกิดประโยชน์สำหรับทุกๆคนอ่ะนะคะสวยไหมกดสวยไหมนี่สองตัวเลยออกมาพร้อมกันนะคะอันนี้อีกนิดเดียวคือชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกแล้วก็ปรับไปปรับมานะคะแต่สุดท้ายก็โอเคแล้วนะจ๊ะนะคะมาบอกพวกเรานะคะย้ำอย่างหนึ่งนะทุกคนก็ไม่จำเป็นที่ว่าทุกคนที่แบบดูอาจารย์อยู่ต้องต้องซื้ออุดหนุนอาจารย์เปิ้ลเกรงใจอาจารย์โน่นนี่นั่นไม่ต้องไม่คิดค่ะการที่คุณจะมีซื้อผลิตภัณฑ์ทางเลือกของอาจารย์นะคะก็คือคุณต้องเกิดจากความ ความชอบความอยากได้ ความชอบความอยากได้ของผลิตภัณฑ์นั้นแล้วก็คิดว่าจะมาตอบโจทย์ของคุณเนี่ยอาจารย์ว่าโอเคนะคะแต่ถ้าคุณจะซื้อเพื่อที่จะแบบว่าเออ เขาเรียกว่าไงนะเกรงใจอาจารย์นี่ไม่ต้องเกรงใจค่ะเราซื้อเพราะว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ทางเลือกดีกว่าไหมเนาะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลก็สอนฟรีอยู่แล้วนะคะอาจารย์ไม่ได้คิดอะไรนะคะคิดแต่ว่าอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยนะคะได้มีเอ่อ ทางเลือกนะอยากอยากได้ไม่เกรงใจนะคะอยากได้ไม่เกรงใจนะคะทานของอาจารย์แล้วมั่นใจน่ารักที่สุดนะคะเนี่ยน่าอยู่ใกล้ๆกันนะพวกเราเนี่ยนะคะอาจารย์ก็เดินไปเดินมาอยู่หน้าร้านตัวเองเนี่ยนะนะคะเพราะว่าเพราะว่าบังเอิญว่ามีกิจการหลายอย่างทุกคนนะคะวันนี้มีเอ่อช่างนะคะช่างที่เข้ามาทำให้อะมาบิ้วมาโน่นนี่นั่นทำให้เขาบอกว่า ทำไมอาจารย์เปิ้ลทำหลายอย่างจังครับคือแบบสีหน้าเขาแบบว่าตกอกตกใจมากเลยนะคะสีหน้าเขาตกอกตกใจมากเลยนะคะบอกว่าก็อาจารย์ก็อาจารย์เป็นคนเก่งไงอาจารย์เลยผมไม่จะพูดยังไงเขาเนาะอาจารย์บอกว่าก็อาจารย์เป็นคนเก่งไงอาจารย์ก็เลยต้องทำหลายๆอย่างนะคะอาจารย์เป็นผู้หญิงเก่งไงนะคะก็เขาก็ยิ้มคือแบบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เคยคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้หรอกคิดว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง มีแต่จะไม่ทำแล้วถ้าทำก็ต้องทำอย่างมีความสุขถ้าทำแล้วไม่มีความสุขก็ไม่อยากทำนะคะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลเป็นแล้วก็มีแล้วก็มันเป็นตัวตนของอาจารย์เปิ้ลนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์เปิ้ลเป็นคนแบบว่าก้าวร้าวหรือไม่แคร์ใครหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ เอ่ออะไรนะเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ค่ะแต่อาจารย์เปิ้ลเป็นตัวของตัวเองแล้วอาจารย์ก็คิดว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเป็นสิ่งดีเนาะนี่ค่ะเนี่ยค่ะนี่คนนั้นก็ผู้จัดการของอาจารย์เปิ้ลนะคะนั่นนะคะบ๊ายบายหน่อยป้ายันนะคะทักทายแฟนเพจหน่อยนะคะคนนี้ก็พี่สะใภ้นะคะของอาจารย์เปิ้ลนะคะ อันนี้ก็ เป็นนี่เนาะเป็นนี้นะใครมีโอกาสมาเลยนะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวนะคะแต่ต้องบอกต้องนัดก่อนนะเดี๋ยวไม่อยู่นะคะสาวขาเลาะอันนี้เป็นร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวยอันนี้คือแบบว่าเป็นศูนย์ความงามครบวงจรนะมีทุกอย่างในนี้เลยนะคะ เอ่ออะไรนะต่อผมนะเดี๋ยวจะต่อผมด้วยต่อผมนะคะต่อผมต่อขนตานะคะแว็กขนแว็กคิ้วนะคะแล้วก็อีกนะทำเล็บนะคะทำเล็บทำสปานะคะทำพาราฟินที่เกี่ยวกับการขยายหลอดเลือดที่การเกี่ยวพวกนิ้วล็อกนิ้วล็อกปวดทำข้อเนี่ยค่ะการทำพาราฟินแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำ sleep salon นะคะแล้วก็นวดหน้าโอ้โหมีทุกอย่างจะไปไหนเสียนะคะอาจารย์เปิ้ลนะคะอาจารย์เปิ้ลก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่า ที่ไหนที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขเราก็อยากอยู่ตรงนั้นนานๆเนาะทุกคนเนาะเหมือนกันแหละเหมือนพวกเราอะทำไมอาจารย์เปิ้ลเข้ามาทีไรพวกเราก็เข้ามาทักทายอาจารย์ทุกทีเลยนะคะก็เพราะว่าเราอยู่กับอาจารย์แล้วเรามีความสุขไงนะเมื่อกี้ก็มันตัดไปนะคะก็เลยอย่างที่บอกนะว่าสิบวันถ้าคุณอยากดีขึ้น คุณรีบปรับการกินค่ะเพราะว่าค่า บี ยู เอ็น ลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์ว่า มัน Amazing อ่ะคือไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปได้อยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญอาจารย์ชอบคือหัวใจของคุณพ่อกับลูกคู่นี้ที่เขาให้ความร่วมมือกันดีแล้วเขาก็มั่นใจอาจารย์เปิ้ลไงเนาะโอเคนะจ๊ะเคยไปแล้วไม่เจออาจารย์เปิ้ลใช่ไหมคะคุณพี่ตุ๋มใช่ไหมคะก็สาวขาเลาะไงคะก็เลาะไปเลาะมานะคะบางคนเขาบอกว่ามาเจออาจารย์เขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยต้องขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็มาบ่อยเพราะมีร้านเสริมสวยค่ะอาจารย์เปิ้ลก็เป็นนกหงส์หยกเลยค่ะคนก็ชอบเข้าร้านเสริมสวยนะคะ ก็เวลาจ่ายเงินก็จ่ายเงินลูกเป็นลูกเป็นเจ้าของไงคะเวลาจ่ายเงินก็โอนเงินเข้าบัญชีลูกก็ก็โอเคไงเพราะว่าทุกทีไปทำไปเสริมสวยเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินให้กับร้านอื่นเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเราก็ไม่ต้องไงคะเราก็ตั้งจ่ายเงินให้ลูกเราระยะสองกินอะโวคาโดได้ไหมกินได้ค่ะนะคะนะคะกินได้ค่ะนะคะอะโวคาโดกินได้ค่ะนะแต่ว่าถ้าไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ไม่แนะนำนะคะคุณชัยยานะคะอะโวคาโดโพแทสเซียมสูงมากเนาะสักวันต้องไปแน่ค่ะเนาะนะคะทุกอย่างดีหมดเลยสุดยอดจริงๆขอบคุณค่ะพี่เอ่อคุณแม่ใช่ไหมคุณวันดีศรีที่เป็นคุณแม่ของน้องอาจารย์ฝากพวกเราแบบนี้นะคะ ให้พูดคำพูดนี้บ่อยๆฉันเก่งฉันดีฉันมีความสามารถฉันสุขภาพดีทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยฉันเจอแต่เรื่องดีๆฉันเจอแต่คนดีๆฉันทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จฉันคือแม้จริงวิจริงๆตอนนี้มันยังไม่ใช่แต่พูดไปก่อนค่ะอันนี้เป็นหลักทางวิทยาศาสตร์นะเดี๋ยวนี้เขาหันมาเชื่อเรื่องแบบนี้แล้วนะน้องแป้งยังเชื่อเลยน้องแป้งยังชอบเลยว่าแม่เดี๋ยวนี้สิ่งที่แม่พูดมันเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์จริงๆหนูเชื่อแล้วว่าถ้าพูดคำว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วมันดีขึ้นทุกอย่างและมันก็ดีขึ้นจริงๆใช่ไหมแม่บอกใช่อันนี้ถ้าลูกเชื่อ ลูกก็จะได้จากที่หนูต้องการเพราะนั้นเรารู้ว่าสิ่งไหนมันเป็นสิ่งดีเราคิดสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นมาจริงๆแต่เราจะไปคิดถึงเรื่องราวลบๆคิดถึงคนนั้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ว่าฉันคนนั้นก็รังแกคนนั้นก็พูดไม่ดีคนนั้นก็อย่างนี้แล้วเราก็จะเจอคนไม่ดีคนที่พูดรังแกคนที่ว่าเราเยอะๆเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆเพราะเราไปดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเอง ท้อใจจังเลยเนี่ยไปแล้วคนนั้นก็ว่าอย่างนี้คนนี้ก็ว่าอย่างนั้นคนโน้นคนนี้คนนี้มันทำให้เรายิ่งดึงดูดสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบในการปรับ mindset ปรับทัศนคติของคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะเราสวยในแบบของเราเราหล่อในแบบของเราเราดีได้ในแบบของเราเรามีความสุขได้ในแบบของเราเราเป็นอย่างที่เราเป็นนี่แหละเพราะว่ามนุษย์มันไม่เหมือนกันสักคนหรอกเกิดมาก็คนละแบบคนละอย่างคนละทิศคนละที่เลยแม้แต่ฝาแฝดไม่เหมือนกันเลยเพราะนั้นเราจะไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมทำไมเราไม่เปรียบเทียบกับตัวเราเองว่าเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะเนี่ยที่ดาราเดี๋ยวนี้สวยกว่าเมื่อก่อนอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้นะอือหือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโกรธใครง่ายนะเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคิดแบบว่าไม่ค่อยคิดมากนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแบบว่า ไปฟังอะไรที่มันแบบว่าอะไรคือแบบว่ารู้จักการตัดไงบางคนแบบไปฟังเรื่องราวลบๆมาแล้วก็ทนฟังอยู่งั้นอ่ะนี่อาจารย์ไม่อาจารย์บอกว่ารีบอาจารย์จะตัดความรู้สึกนั้นไปเร็วมากเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ทำได้นะถ้าอาจารย์ทำได้คุณก็ทำได้ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะลาทุกคนไปก่อนนะแต่อย่าลืมนะทุกคนที่พูดมาสองคลิปเนี้ย ประโยคเดียวคือ ขอให้คุณตั้งใจไปทำความเข้าใจเรื่องอาหารทำความเข้าใจเรื่องโรคแล้วก็ตั้งใจในการปรับเรื่องการกินของตัวคุณเองนะคะอย่าลืมนะคุณเป็นหมอรักษาตัวเองบ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแล้วอาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะลาทุกคนไปก่อนแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านอาจารย์นะคะนี่นะคะ อาจารย์จินตนาการว่าตึกนี้จะเป็นของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะคุณพี่พี่ตุ๊กพี่โคจิตากัน อาจารย์จินตนาการไว้เลยค่ะว่าจะเป็นของอาจารย์หมดเลยค่ะเดี๋ยวก็ได้มาง่ายๆสบายๆนะคะเพราะอาจารย์รักที่นี่อะค่ะพี่ตุ๊กเนี่ยอาจารย์รักที่นี่มากเลยอาจารย์อยากให้ที่นี่เจริญนะคะแล้วอาจารย์ก็คิดว่าอยากให้คนแถบเนี้ยเขาแบบทำมาหากินแล้วทำมาค้าคล่อง ขายดีๆลูกค้าเยอะๆแล้วก็ให้เศรษฐกิจแถวเนี้ยดีเพราะอาจารย์เขาเขาตัดซอยตั้งแต่ตรงนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนตัดตัดตัดถนนรถติดสองฝั่งเลยนะไม่มีใครค่อยรู้นะเนี่ย ไม่มีใครค่อยรู้นะว่าตอนนี้มันเป็นทางลัดที่ดีมากๆเลยเนาะอาจารย์รักที่นี่แล้วก็อาจารย์ก็คิดว่าที่นี่ทำให้อาจารย์มีความสุขพวกเราก็เหมือนกันนะนะคะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย